สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจจะพาทุกคนมาดูของสะสมช่างกิจนะ มาดูของสะสมวันนี้จะพาบุกคลังสะสมช่างกิจนะว่าเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะ นี่ไงด้านหลังช่างกิจนี้เพื่อนเป็นรถมือสองสภาพดีนะยามาฮ่าต้องบอกว่ามีแต่สวยๆทั้งนั้นนะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูของสะสมอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะช่างกิจไม่ขายนะ อันนี้วันนี้คิดถึงเลยพาเพื่อนๆมาดูว่ามีของสะสมอยู่ รถอยู่นี่รถเถ้าแก่ก็เหมือนรถช่างกิจนะคิดถึงวันไหนก็เข้ามาดูนะ มีหลายๆคนที่ อยากได้ที่อยากซื้อที่บอกว่าราคาแพงที่บอกว่าทำไมขายแพงจังไอ้นี่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นของสะสมก็ต้องมีราคาที่แพงนะ ใครที่อยากได้ก็ต้องยอมจ่ายที่ราคาแพงนะ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตมาดูกันว่ามีรุ่นไหนมีสีไหนบ้างนะเพื่อนมีแต่คันสวยๆทั้งนั้นนะข้างหลังช่างกิจนี้มาดูกันเลยนะครับ นี่เลยเป็นไงทุกคนมีทั้งมีโอฟีโน่นะมีโอสวยๆสีฟ้าก็ยังอยู่นะสปีด2จังหวะใครอยากได้2จังหวะก็ยังอยู่นะนี่เป็นรถจริงๆแล้วเพื่อนๆช่างกิจจะบอกว่า รถอยู่ในนี้ทุกคันนะเป็นรถที่สภาพดีนะเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะแต่ความเก่าก็ต้องบอกว่าเก่าเพราะอายุเก่าเพราะเก็บนะทุกคนแต่เก่าเพราะเก็บ พอเราไปล้างออกก็สวยนะทุกคนเพราะว่าสีเขาไม่โดนแดดนะสีเขายังสดๆยังใสๆอยู่ทั้งนั้นนะครับแล้วก็แต่ละคันเนี่ยไมล์น้อยๆทั้งนั้นนะไมล์หลักพันนะครับรถที่เพื่อนเห็นอยู่นี้ เป็นรถที่ จอดเก็บเป็น10ปีนะเพื่อนๆจอดไม่ได้เคลื่อนย้ายเลยจอดอยู่งี้แหละเป็น10ปีนะ เนี่ยเป็น10ปีเดี๋ยวมาดูกันมีคันไหนบ้างนะเดี๋ยวให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งโน้น ในสุดเป็น Nouvo Elegant 135 นะตัวนี้เป็นสปีดสีเหลืองนะตัวนี้สภาพดีมากนะใครที่อยากได้2จังหวะนะมีโอฟีโน่มีนะสปาร์คมีเดี๋ยวมาดูกัน เชื่อว่าหลายๆคน สนใจนะมีคันหนึ่งช่างกิจขายไปแล้วนะเป็น TTX สีเขียวทหารนะตัวนั้นพี่ชายจากจังหวัดสุรินทร์นะเขา ดูรีวิวผ่านทางช่อง YouTube แล้วอยากได้นะพี่ชายเขาตามมาซื้อถึงที่นะจากสุรินทร์มาอุบลนะครับมาซื้ออันนั้นต้องขอขอบคุณพี่ชายอีกครั้งหนึ่งนะยังพูดถึงก็ยังคิดถึงอยู่นะเพราะว่า ตอนแรกก็ไม่นึกว่า พี่เขาจะมาจริงนะพี่เขาจะมาจริงพอเอาไปมาพี่เขามาจริงก็รู้สึกขอบคุณนะเพราะว่าเราสื่อสารกันผ่านทางช่อง YouTube ก็ทำให้เกิดการซื้อขายได้แล้วก็พบเจอหน้ากันเนี่ยถือว่าเป็นความสำเร็จนะทุกคนเป็นความสำเร็จในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะมีความภูมิใจมากนะครับเดี๋ยวมาดูกันมีรุ่นไหนสีไหนบ้าง มาดูคันนี้ก่อนค่อนข้างที่จะ สกปรกหน่อยนะทุกคนเพราะว่าฝุ่นนะฝุ่นเพราะว่าเราจอดอยู่ในโกดังโดยไม่ได้ไปไหนตัวนี้เป็นมีโอนะทุกคน ดูสภาพสมบูรณ์มากนะสภาพสมบูรณ์มากนะทุกคนดู สีไม่ต้องพูดถึงสี ถึงจะมองไปเก่าๆแต่เมื่อเราล้างออกเนี่ยเงาแน่นอนเพราะว่าไม่ได้โดนแดดนะตัวนี้เป็นมีโอนะสวยมากเดี๋ยวจะให้ดูเจ้าตัวไมค์ของเขาคันนี้ มีไมค์เพียงแค่ 5,011 กิโลนะทุกคนสภาพดีมากรถชุดนี้ไม่ได้เป็นรถที่ปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะเป็นรถที่ยึดเข้ามาแล้วก็ทำการจอดในลักษณะแบบนี้เลยนะครับเป็น10 กว่าปีนะถ้าคิดว่า15 16 17 ปีมีบางคันก็เกือบ20นะสำหรับ ยามาฮ่าโกดังนี้นะทุกคนสวยงามมากตัวนี้เป็นมีโอนะครับนะมีโอสวยงามมากสภาพสมบูรณ์มากนะทุกคนยางสังเกตดูยางยังเป็นยางเดิมที่มาจากโรงงานนะยางยังไม่ได้เคยได้เปลี่ยนนะรถออกไปวิ่งยังไม่ทันได้เปลี่ยนยางสักเส้นเลยนะแล้วก็กลับเข้ามาจอดนะทุกคนคันนี้ เป็นมีโอมีมาอยู่เพียงแค่ 5,011 กิโลนะครับ ส่วนคันนี้ เป็น ยามาฮ่าเฟียสนะทุกคนเนี่ยช่างกิจจะให้ดู ราคานี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนะเงินสดอยู่ที่ 21,500 นะดาว 3,500 ส่งเดือนละ 1,030 เดือนนะสำหรับเฟียสคันนี้นะถือว่า สภาพก็สมบูรณ์นะทุกคนสมบูรณ์นะแต่ก็ตามระยะเวลาการใช้งานของเขาแหละคันนี้มีไมล์อยู่ที่ 9,600 กว่ากิโลนะยามาฮ่าเฟียสถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นตำนานของทางยามาฮ่านะครับคันนี้บอกทะเบียนเลยไม่ต้องหวง515 อุบลนะทุกคนใครอยากซื้อหวยจัดเลยนะสำหรับงวดที่จะถึงนี้นะครับนี่คันที่2ส่วนคันนี้ ถือว่าสวยงามมากนะทุกคนคันนี้สมบูรณ์แบบมากเป็นมีโอเหมือนกันนะเนี่ยสีขาวแดงสภาพสมบูรณ์มากทุกคนยางยังเป็นยางเดิมจากโรงงานนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับคันนี้สภาพสวยมากสมบูรณ์มาก ชุดสีต่างๆกระจกอยู่ครบ ตัวหน้าจอ ตัวหน้าจอเดินไมล์ของเขาตัวนี้มีไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ทุกคน 1,566 กิโลนะสังเกตดูนะสภาพทุกคนสวยงามมากสภาพใหม่กิ๊กเลยนะนี่เป็นรถ มือสองนะทุกคนที่จอดในสต็อกนะเนี่ยดูสภาพสวยงามมากสมบูรณ์ครบ 100% นะครับถือว่าเป็นรถชุดนี้เป็นรถที่สภาพดีมากนะทุกคนรถชุดนี้นะสวยงามมากเห็นไงล่ะของสะสมช่างเกียรตินะใครอยากได้ต้องสู้ราคาห้ามต่อนะทุกคน จบไปคันที่3นะครับต่อไปมาดู อีกหนึ่งคันอีกตำนานของทางยามาฮ่านั่นก็คือเจ้าตัวยามาฮ่าฟีโน่นะตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะทุกคนเป็นตัวพิเศษเป็นตัวพรีเมียมนะครับตัวนี้จะเป็นตัวชุบโครเมียมนะทุกคนสวยงามมากสภาพสมบูรณ์มากให้ทุกคนดูนะสภาพของเขาสวยงามมากตัวนี้เป็นสีทองนะครับเบาะสีน้ำตาลนะเป็นตัวพรีเมียมนะครับตัวนี้มีไมล์อยู่เพียงแค่ 4,501 กิโลนะสวยงามมากทุกคนสภาพสมบูรณ์มากนะครับเพื่อนๆดูชุดสีต่างๆนะ ยังสมบูรณ์ยังสวยงามอยู่นะครับนี่คือฟีโน่ตัวสีทองนะตัวนี้ เป็นตัวที่เป็นตัวพิเศษนะเป็นตัวพรีเมียมนะฟีโน่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นตัวชุบพรีเมียมครอบไฟหน้าต่างๆก็เป็นชุบโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับเป็นชุบเงาทั้งหมดนะสังเกตได้ตรงครอบไฟท้ายนี้ก็เป็นโครเมียมชุบเงานะครับสวยงามมากสภาพสมบูรณ์มากนะครับสำหรับฟีโน่คันนี้สีทองนะ เป็นไงล่ะของสะสมช่างกิจนะทุกคน ต่อไป2คันนี้ จอดข้างๆกันนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่สร้างตำนานให้ทางยามาฮ่านะทุกคนสีฟ้านี้เป็นมีโอนะทุกวันนี้ยังได้รับความนิยมนะเป็นรถที่สวยเป็นรถที่ขนาดเล็กแล้วก็สวยงามมากนะทุกคนขับขี่ง่ายนั่งสบายนะสำหรับมีโอนะเนี่ยคันนี้เป็นสีฟ้าสภาพไม่ต้องพูดถึงเกือบ 100% นะครับสำหรับคันนี้นะทะเบียนบอกเลย535อุบล เป็นสีฟ้าเดี๋ยวจะให้ดูเจ้าตัวเรือนไมล์ของเขา ไมล์เขาอยู่เพียงแค่ 7,547 กิโลนะครับสำหรับมีโอสีฟ้าคันนี้นะสภาพถือว่าสมบูรณ์สวยงามมากนะทุกคนเนี่ยให้เพื่อนดูนะ มีโอกับฟีโน่ที่ว่าเป็นสองคันที่สภาพเกือบร้อยแล้วก็มี มีโอคันนี้อีกสีแดงเนี่ยสามคันนี้สภาพเกือบ 100% สวยงามมากนะทุกคนโอ้โหใครอยากได้นะ ต้องบอกว่าช่างกิจสะสมนะเป็นของสะสมช่างกิจนะวันนี้ช่างกิจคิดถึงเลยพาทุกคนมาดูนะเป็นรถสะสมของช่างกิจในโกดังนะครับ ตัวนี้เป็นมีโอสีน้ำเงินนะครับตัวนี้จะมีการปรับแต่งตรงล้อนิดนึงนะถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะ ใครขับมีโอเนี่ยนะเอาไปเปลี่ยนใส่ล้อขอบ17นะสุดยอดเลยอย่างสวยอย่างหล่อทุกคนคันนี้ มีไมล์อยู่ที่ 7,749 กิโลนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะทุกคนไม่เยอะนะไมล์ขนาดนี้ไม่เยอะนะครับ ผ่านไปชุดแรกๆนะถือว่าเป็นชุดที่สมบูรณ์สวยงามสำหรับโกดังยามาฮ่าของช่างกิจนะสำหรับ ของสะสมช่างกิจนะคันนี้ เป็นมีโออีกหนึ่งคันที่สภาพสวยมากมีโอชุดนี้สวยทุกคันนะทุกคนแต่เราต้องมองทะลุฝุ่นจับไปนะทุกคนถึงจะเห็นความสวยงามนะครับคันนี้ไมล์ก็อยู่ที่หลักพันเหมือนกันนะครับสภาพสวยงามมากสมบูรณ์ 100% นะครับยางยังเป็นยางชนิดเดิมที่มาจากโรงงานยางยังไม่เคยได้เปลี่ยนรถชุดนี้ ลูกค้าออกไปยางยังไม่ได้เปลี่ยนสักเส้นนะได้กลับมาจอดที่โกดังนะตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วนะครับก็ยังอยู่อย่างนี้นะถือว่าเป็นรถที่ สภาพดีสภาพดีสวยงามมากนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูชุดนี้ชุดนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ยัง เป็นรถที่สมบูรณ์อยู่นะครับก็มีสปาร์คนะมี ฟีโน่ตัวนี้มีเฟียสแล้วก็มีฟีโน่นะครับแล้วก็คันนี้ทีเด็ดเลยเป็นสปีดนะทุกคน2จังหวะนะครับสภาพสวยงามมากเครื่องยนต์สตาร์ทติดปกตินะครับเป็นตัวล้อแม็กนะครับสวยงามมากนะคันนี้ช่างกิจเคยรีวิวไปแล้วใครที่อยากดูนะสามารถไปตามดูย้อนหลังได้นะครับสำหรับยามาฮ่าสปาร์คสีเหลืองคันนี้นะครับเอ้ยยามาฮ่า สปีด สีเหลืองคันนี้นะครับช่างกิจพูดผิดสปีดนะสปีดสีเหลืองนะครับแล้วก็จะมีเป็นไงล่ะ ลูกเทวดา ลูกเทวดามีติ๊กเกอร์ด้วยฝั่งนู้น จะเป็นตัวนูโวอิเลแกน135นะครับก็สภาพก็สมบูรณ์นะล้อแม็กสวยงามนะครับสภาพครบถ้วนแต่มีฝุ่นเขอะนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีเฟียสแล้วก็มีโออีก1คันนะครับนี่คือของสะสมล้ำค่านะใครที่อยากได้นะครับต้องยอมแลกกับในเรื่องของราคานะใครอยากได้นะนี่วันนี้พามาดูของสะสมช่างกิจนะแต่ละคันสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ก็พามาย้อนบรรยากาศอดีตกลับไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะช่างกิจบอกแล้วว่ารถเถ้าแก่ก็เหมือนรถช่างกิจนะจอดอยู่นี่ช่างกิจคิดถึงวันไหนก็เข้ามาดูได้นะเข้ามาพูดคุยกับรถได้นะวันนี้พาทุกคนมาเยี่ยมชมมาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับโกดังรถมือสองของช่างกิจนะใครที่ สนใจหรือว่าใครที่อยากได้คันไหนก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับแต่ก็จะมีราคาให้เป็นราคาของสะสมนะครับไม่ใช่ราคาตลาดนะอันนี้ต้องทำความเข้าใจกับทุกคนนะครับ เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ